ตีนเพชรเลยทีเนี้ย นี่ยังต้องเรียนแบบสร้างอยู่
ที่เปลี่ยนเลทเลทเลทใช่ไหม
นั่นวงเวียนเขาจะบอก
ครับ
โอ้โหเห็นราคาเขาหมดหรอค่าเลี้ยงค่าเลี้ยงเหมือนกันเลย
พูดแล้วเปลี่ยนไปเลท
บอกผ่าแล้วเจ้าเรียนเท่านั้น
เปลี่ยนไปเอาไปเลท
เออหมดค่าเลย
บอกแล้ว
แล้วเปลี่ยนมาเหลือง มีแล้วสิเปลี่ยนนี่ก็บอก เปลี่ยนมาเหลืองเด็ด เขาจะเปลี่ยนแล้วว่ะ
ก็ต้องให้พี่พาไปซื้อ
เปลี่ยนหาหน่อยนะครับ
ลูกค้าซื้อกระบะมาให้มาให้ดามนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าจะเอาไปเข้าอู่ประกันทำสี แล้วคราวนี้พี่ช่างกำลัง ฉีดล้างให้นะครับ เพื่อการทำงานที่ง่ายขึ้น เพราะว่ามีแต่พวกโคลนพวกดินเต็ม ในกระบะไปหมดเลยนะครับอันนี้ลูกค้าซื้อกระบะมาให้นะครับ ให้เราทางอู่เราดามให้ และคราวนี้กระบะลูกเนี้ย ลูกค้าบอกว่ามันมี ราคาหลายราคา แต่ถ้าจะเอาแบบ เดิมๆเนี่ย หรือว่าของตัวก่อน สองพันยี่สิบ เนี่ย กระบะลูกนี้แพงมากก็คือประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ลูกค้าบอกว่าประมาณ สามหมื่น กว่าบาท แต่นี่ไปหาซื้อตามพวกที่เขาถอดนะครับ ถอดทิ้งไว้ แต่ว่าสภาพด้านในเนี่ยก็จะแตกเยอะหน่อย ก็ประมาณ ลูกละหมื่นกว่าบาทนะครับ แต่ว่าสภาพด้านในไม่สวยแค่นั้นเอง แต่ว่าพื้นกระบะยังสวยแล้วก็เดิมๆอยู่เลย ส่วนสภาพแตกด้านในเนี่ยก็คือแตกเยอะมากนะครับ แตกตั้งแต่หัวสุดท้ายเลย แค่เปลือก ซับในด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันแตกเยอะนะครับ แล้วก็ตามพวกเม็ดอาร์คด้านตรงหัวเนี่ยก็คือจะต้องที่เชื่อมแล้วก็เจียออกหมดเลย เนี่ยแตกค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งสองข้างเลย แตกตรงด้านหัวฝั่งซ้ายขวาแล้วก็มีเม็ดอาร์ค แตกนะครับ อันนี้ก็คือเชื่อมแล้วก็เจียให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้พี่ช่างทำความสะอาดก่อนนะครับ จะเห็นว่าพื้นที่ล้างออกมาเนี่ยมีแต่ดินแต่แต่โคลนด้านในเต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่อการทำงานที่ง่ายขึ้น อันนี้ลูกค้า ดามนะครับ ก็คือเอาสูตรอู่หมดเลย ก็เป็นลูกค้าเก่าแหละแบบที่ซื้อกระบะมาให้ ไอ้พวกที่เป็นรอยแตกนะครับ เชื่อมเก็บให้หมดนะครับ แล้วก็ตรงมุมไฟท้ายซ้ายขวานะครับ มันจะชอบแตกอย่างที่ผมบอกนะครับ เนี่ยจะชอบแตก ก็จะดามสูตรอู่เลย แล้วก็จะมีเสาหลัง เสาหลังที่ว่านี้ก็คือเสาหลังใต้เบ้าไฟ แล้วก็ดามบูชฝาท้ายนะครับ แต่ว่าจะเก็บรอยแตกให้หมดก่อนนะครับ พอแตกแต่เก็บรอยแตกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะเจียให้เป็นเนื้อเดียวกัน พอเวลาไปส่งทำสีอะไรก็จะง่าย เพราะว่าถ้าเราเชื่อมไม่ดีเนี่ย แล้วเราไปดามเนี่ย มันจะมีปัญหาที่หลัง อย่างเช่นเราเห็นกันเยอะเวลาเราไปเปลี่ยนเปลือกด้านข้างเนี่ยเขาเชื่อมไม่อยู่เห็นไหมครับ ส่วนมากถ้าเชื่อมไม่อยู่เสร็จแล้วปุ๊บไปทำสีทำอะไรเนี่ยมันจะทำให้ฝากระเพื่อมนะครับ แล้วก็จะเสียเวลาไปทำสี อ่าซ้ำซ้อนแล้วก็เสียเงินเสียยิบเสียย่อยนะครับ แล้วก็คือทำให้ครั้งเดียวก็ต้องทำให้จบไปเลยนะครับ ทุกรายละเอียดเนี่ยเก็บให้หมดนะครับ เดี๋ยวให้พี่ช่าง ล้างก่อนนะครับ พอล้างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผมก็จะมาไล่เจียพวกเม็ดอาร์คที่เราเชื่อมด้านข้างนะครับ จะต้องให้เป็นเนื้อเดียวกับตัวกระบะนะครับ นี่นะครับคือพอเราล้างเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะทำงานง่ายขึ้นเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านในนะครับ ก่อนล้างระหว่างไม่ล้างนะครับนี่พอเราล้างเสร็จปุ๊บนี่กระบะสะอาดขาวจั๊วปุ๊บเราก็จะเห็นรอยแตกชัดขึ้นว่าตรงไหนแตกตรงอะไร มีตรงไหนที่เราเชื่อมไม่หมดเราก็จะเห็นหมดเลยนะครับ เดี๋ยวกระโดกหน้าขึ้นเพราะว่าให้น้ำไหล ออกให้หมดก่อนให้แห้งก่อนนะครับ แล้วก็จะเจีย รอยเชื่อมต่างๆ แล้วก็จะใส่เสาแล้วนะครับ เนี่ยครับพอล้างเสร็จปุ๊บก็ทำงานง่ายนะครับ สะอาดขาวจั๊วเลยนะครับ เดี๋ยวตอนใส่เสาหรือว่าตอนใส่คานเนี่ย เราจะมาบอกเป็นจุดๆว่า ว่า เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ แต่จะบอกก่อนว่าที่อู่เนี่ยเป็นตัว L นะครับ ลูกค้ารอดูได้เลยเพราะว่าพื้นกระบะเวลาเราเชื่อมเนี่ยพื้นกระบะจะไม่ไหม้นะครับ จะทาตำแหน่งเฉพาะตรงที่เป็นรอยไหม้ไม่จำเป็นต้องทาสีดำทั้งลูกแล้วหรือว่าเป็นรอยไหม้ตาม รอนกระบะเนี่ยบางบางบางที่ทำเนี่ยก็คือจะเชื่อมพื้นส่วนมากที่เห็นเนี่ยก็คือจะเชื่อมพื้นกระบะไหม้หมดเลย พวกรอยเชื่อมพวกอะไรเนี่ย เป็นแท่ง ซี โอ ทู ขึ้นมาก็มีนะครับ แบบนั้นนะถ้าเกิดว่าเราวิ่งของดองของเค็มเนี่ยโอ้แย่เลยผุเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นที่มันฉีกออกตะเข็บเนี่ย มันเป็นตะเข็บนะครับ มันไม่ใช่ว่าว่ามันแตก แต่ที่มันแตกเนี่ยเราต้องเชื่อมจากด้านใน มันจะมีเม็ดอาร์คอยู่ด้านในนะครับสามจุด เพราะว่าลูกค้าบางคนไม่รู้นะครับ ก็ให้เขาขูด ตัวตะเข็บออกหมดเลย แล้วก็ไปเชื่อมใส่ตรงนี้นะครับ แบบนี้ถามว่าเชื่อมแล้วมันแข็งแรงมันเชื่อมได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันน่าเกลียดนะครับ เพราะว่ามันจะมีเม็ดอาร์คอยู่ด้านใน ไม่ต้องไปตกใจครับ บางทีลูกค้าใหม่นี่ไม่รู้ นึกว่า มันแตกมันร้าวแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นตะเข็บนะครับทั้งสองข้างเลย พอใช้งานไปสักพักพอเม็ดอาร์คมันหลุดเนี่ยไอตัวตะเข็บเนี่ยมันจะออกมามันจะมีร่องอย่างเงี้ยไหมครับ อันนี้เป็นเม็ดอาร์คหลุดครับ เราต้องเชื่อมจากด้านใน อันนี้ก็คือจะทำทีเดียวเลย อย่างที่ผมบอกนะครับ เราจะเชื่อมแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะดามบูทฝาท้าย แล้วก็ใส่เสาหลังเสาหลังใต้เบ้าไฟนะครับ มันช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยเวลา ท้ายแบะท้ายอ้าเวลาคนที่ชอบเปิดท้ายวิ่งนะครับ ถ้าเราไม่ทำเนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้นานเนี่ยไอตัวพื้นเนี่ยหรือว่าตามตามพื้นตัวตามคานเนี่ย มันจะหลุดออกมาเลยนะครับ มันจะให้ตัวได้เสร็จปุ๊บไอตาเม็ดอาร์คเนี่ยมันจะแตกหมดเลย ใส่เสาหลังเนี่ยของผมจะเป็นคานรับด้านล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ จะมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ รอลูกค้าเอารถมาใส่นะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อกระบะมาให้ดาม อันนี้ด้านล่างลูกค้าซื้อสีโจตันนะครับ ที่ป้องกันสนิมทากันสนิมเนี่ยลูกค้าบอกว่าให้ทา ให้หน่อยนะครับ ด้านล่างเดี๋ยวเขา เอารถมาใส่เสร็จปุ๊บเขาก็จะเอารถไปทำสี อันนี้คือสีกันสนิมที่ลูกค้าซื้อมาให้ทานะครับ ก็คือทา ทา ใต้กระบะทั้งลูกเลย แล้วนี้ก็รอลูกค้ารถมาใส่นี่ก็คือทาทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับ นี่สภาพจะเป็นแบบนี้เลยครับ ใช้ไปยาวๆหลายๆปีเลยครับทีนี้ แล้วก็ ลูกค้าจะเอาไปทำสีสีนะครับ จะส่งไปทำที่อู่ประกันทำสีต่อนะครับ เราก็จะ เตรียมนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยเอารถมาใส่นะครับ ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่อย่างที่ผมบอกนะครับ พื้นกระบะไม่ไหม้จะไหม้เฉพาะตำแหน่งที่เรา เชื่อมตีนเสาแค่นั้นเองนะครับมันไม่ไหม้เลยนะครับ เก็บกวาดก็ง่ายนะครับ ไม่เหมือนตัวยูนะครับ ตัวยูเนี่ยเก็บกวาดก็ยากแล้วก็ทำให้แม็กดุ้งด้วยนะครับ ใช้ไปเลยครับ ใช้ไปจนกว่า เหล็กจะผุนะครับ เพราะว่ารับประกันจนกว่าเหล็กจะผุนะครับ จัดเต็มนะครับ เข้ารูปสวยงามเลยนะครับ แล้วก็มีที่นี่ที่เดียวที่ขึ้นเสาหน้าใต้กระบะ แล้วก็เข้า เข้าเหล็กเข้าอะไรเนี่ย ผ่านเสากระโดงนะครับ มีที่นี่ที่เดียวครับผม